ออกบอกไาที่ออกมากออกมาหลดมากออกมาขี่นอกใช่ไหมออกมากไม่บรรดามามามาได้กับแบบะนัเนาะมามาได้กับส่งแบ่เนาะอ้าวถือว่าตอนนี้ก็มาครบตาครบตาเนาะมาด้วนกับมา นกอันกับมาอันบอกเอ่อบอกสุกกับมาเนาะเบอกสุกกับมาโอ้ครบแล้วครบแล้วพี่น้องสาวหน่อยเอ้ยงานเจ้ายิ่งใหญ่นั่นเองเลยคิดสน้อมเก็บไหวเนาะโมเป็นยังโมเป็นยังงานสั้นๆปะพบป้าพบเป็นยังดอกครบแล้วนอนมาดอดไปกับมาโอ้เด้ทีมงานอินดีเขาเนาะมารวมกบหน้าครบตาครบุกลาค่อยฮาอะไรละเราบักอันนี้ บ้าวบ้าวอะอาบ้าน้องอนิตาก็มาเนาะมาฝืนกับหมาโอ้โหแบหายไปซ้เดือดกลัวซาเดือดจนห่วงหอกห่งอกเลยจะไม่หอมไหมจะไม่ยอมผมยับเซ่ไหมเนี่ยอ่าก่อนบันคิดนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ โอุดเป็ดไทยเนเด้อทุกคนสบายดีบักแม่พี่น้องของป้าเบิดสิพูุกเด้อมั้นี้มาพบปกันนอว่าห่างหายไปดนพี่น้องเอ้ยถืว่าเมื่อมื้อืนาไปเที่เมืออุบลเนาะแล้วก็กลับมาแวะนั่นลินน้ําแม่นออยู่ปากเซมามื้อนี้ก็มื้อคืนนีก็มาไลฟ์สดลินน้ํากันกับบิ๊กใหญ่แน่คสีแน่เนาะ ถึงว่าเป็นกเลยว่าฯถึงเนื่องในโอกาสวันเกิดเป็นแหนเป็นกเลยว่าบ่ชหายเมื่อเนาะบวชอยู่อบอุ่นน้ำกันก่อนมวนซื้อน้ำกันก่อนนะพี่น้องเนาะกัลยว่าได้อยู่นะพี่น้องมือเป็นมืออืึดโบราณจริงๆนะครับเมื่ออันตตปื้อเกินพี่น้องมาวันนี้โอ้ปลาคซีเมื่อก็จัดเต็มทีเลยมือนเลยจัดแบะมากจัดโตบวชโตโตบวก็ซื้อพักซื้อใหญ่มากทีสำคัญพะลุลงมือเองอีกเนาะเป็นขวบขัวเองอีกโอ้พี่น้องเลยเป็ว่าสุดยอดลายบลาคำซีนี่ ไอ้ชายเบิรงเพิ่นตอนนี่มันกำลังซอยพักเนาะเอ๊ะบางคำซีเฮาลงมือเองได้พี่น้องเลยสบายดีเด้อพี่น้องเออซอยพักซอยอันนี้คือคนซอยกระลำนะซอยกระลำปีเนาะครับพวปีจึงเมนูเฮามือนี้ก็มีคืออันนี้กระลำปีกระลำปีแมนแล้วกระลำปีกระลำปีแมนโอ้รวมกันไปนเป็นปีกับกระลำเนาะ โอเคโอเคโอ้มว okay, okay, oh. ัดเกิดพี่น้อยก็เลยไปตุ่ยเหมือนเชเมืม่อมื่อหนึ่งเลยว่ะอยู่กวาดัวเดียวนี่แมนถือว่าด้นด้นนะเด้หมดเมาสามเดือน <S 2> 2, <S นะเด้สองสามเดือนพอดีไรส์มาสามเดือนเต็มแล้วเพราะว่าม,มาตอนนั้นกาเดือนที่สองสามสิบเอ็ดกับทรงไทยปีเกา่าตอนนับปีใหม่บหมาเลยแต่พูนแหละอันนี้มาต่อบัตรหมดเลยยังไงมาต่อบัตรมาต่อบัตรเขาสิไล่ออกเลยกันบรต่ออ่ะ กับสิทธิ์ไลโออก๊กยูทูบเบอร์เลยขั้นโ่ตอก่ะจะเป็นเดือนมาต่อบคลื่อนไว้รายเดือนก็จะปิบปีเลยอืมก็เลยมาเคลื่อนไว้ซะไปยังขึ้นหอดไอหน้องแน่แล้วขนหอดสองแน่ก็มีโอกาสมากก็เลยมาแวะห้ากันพี่น้องเลยท่านายกับช่วยงานเนาะแมนท่านายกับช่วยงานเนี่ยพอดีมากถือสวงนะมันเกิดมอเจาะเรือยมันเกิดบ่าวคำซีกับคมหอบสเกลปีเนาะโอ้ถือว่ามอเตอร์อะไรเหมือนนี่พบปะาไอหน้องหลายคนแหละจะมี หลาย่คนมาเนาะมันือแรกกับที่ตามเบิร์กไพชิมาเนาะมูือกุนแหละที่งานเอาที่เบิร์เราทำไต่ที่เบิร์เราไต่เอาแมนแมนอบกุนุนเที่ยงแข่ชื่อแข่งกันคือเก่าจะนักงกเชจาออกไปเบิร์กบรรยากาศทางนอกว่าจนหอนไล่นะส่วนีหเนาะโอ้โหลนั่งอยู่ไหนอากาศโอ้ สี่สามสี่สิบองศาแต่ละมือกันะดแห้งแต่ละมือรู้มันตะอไรนะอาการปีใหม่หายฉี่หอนได้นี่ปีใหม่ยังแค่ไหนเราอยู่ในหนามยังหดหนามกันเนาะแต่ฉันละพี่เนอะหอนแล้วเว้ยหอนแห้งเลยเขาจุดน้ำลายเด้ตัดต้นใหม่เห็ดไทยเห็ดสวนอะไรจุดปลูกมันปุ๋งยังไรก็เลยมันหอน เอาละล่าทาเบิ้งตอนต่อไปเนาะว่าสิมียังไงยังไงเกิดขึ้นเราจะอัปเดตในเบิ้งตอนนี้ว่าคำสีมันกำลังซอยพักซอยปี๋พี่น้องเลยเอา้ามาเจีย๊ยบอะไเจยมาเจี๊ยบออกไปดังไฟเด้อมาเจี๊ยบเด้อมาเจี๊ยบมาเด้อมันดังมันดังไฟพี่น้องติดทานต้องมาตุ้ยกับซอยเป็นไม่นึงเนานะเก็ดเห้นี้ละวเราพักหลังมีเพื่อสนับพี่น้องเลยแล้กันไปเงามีชูมีแซลมวลซึนอ่ะเจอกันว่าตอนแรกๆจะมีไฟแดงพี่น้อนง แต่ว่าตอนนี้ก็ยืนแบกคือนี่แหละไอ้น้องไปกิยไหนเนท่ยทะลุเมียทะลุบาครับชีมันก็ไปหับบรนตาอ่าวรรดานิตามาแต่คงเหยียนเนาะเพื่็มาเห็ดอาหารเลยโอออกบ่อไปทีออกมาออกมาลงมาออกมาขี่นอกใช่ไหมออกมาวันดามามหยับตีนเดลยหยับตีนชี้เห็นมามาไม่ขี่รถโอ้โอ้ เจ้านี่เกล้กอมลมเจ้านี่มามา <ไป S 1> ีเออเออยาติดบอโอ้ยขอแเอมาย่มามาสีแบ,บ่กิบบนปตเลยเอ่มามาได้กับแบ่บานเนาะนี่มาได้กับถง่งแบ่เนาะถึงมาได้กับโ่งแบ่งการพโตเด้จ้าบเออนเป <c oughs> ็นการพอโตมาเนาะรู้แล้วนกรมขึ้นน่อ้เดนการเอนการนี่ดะมาเสียง้าเบื้อแรกเนี่มัน มันเกิดกินแบ่ออกแบบรปจ้ามือแรงเรจจไง<อ> <c oughs> การนี้นะ <c oughs> อเองคือกเห่ายาป้าปี่บวชขาเร่อยมาไพนแนชมามือแหไงเกี่วกาบเร่องจบภาชี้เนโอ้โจ้เมืองกับบวางใกลรรุ่มอยู่เรียงโอ้จะเมืองบัววาง <c oughs> จะแข้งก็ได้ การกำลังกาเก,ก,กีนะ่ยมเนาะการเ็บาหารการกินแะเจวอน,นี้กบับั้วแนะบะเฮนเนาะพี่นวจะสติดเลืองลงหอมแฟนมึงกแต่แกดนยนนอ่ยนนอนอยู่เห็ดตไปนเ Nhà hoa hoa cái hoa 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 này hoa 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 từ từ hoa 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 hoa

สามเดือนได้เอาะทุกคนเมื่อยงว่ตั๊กดอ่ะกำลังเกือบเสีนเกือบแบ๋เนาะแกมปิงนะกำลังเส้นลายในรังไอเสียยู่เนี่ยตอนนี้ปิงอุ่นเครื่องก่อนเพื่อเอาการแกมเนาะเขาหิวหยังกับปิงกินเนี่ยแสบกินก่อนผันว่าแขกกินลำลัง ตอนนี้กําลังเริ่มปีงเนาะเริ่มปีงไปน้ำยังเอาคนอากวยากระติอาริตากระมากําลังมาเนาะเดี๋ยวมันมาหอดเอาสิตายเบิ่งหน้าพี่น้องเอ๊ะเทวาเป็นอะรอยะาสามเดือนบริเผาะกันเนาะเอาโตเนาะสามเดือนเลยบริเผาะกันเป็นยังดนาหอนห่อนห่อนสี่สิบองศาโมยาคชวามาโตจักรยู่ขี่รถนอนไปเบียรอืมออกไปเบียร์อกนะไอเดือ โอ้ยอายมันทางขนาดใส่หนาเท่าเดิมแบบไฟใหม่แล้วนะหอนแห้งนี่หอนหอนหอนถ้าอาจจะปุ๋ยหรือุยหอนนี่หมโอ้ยคือกันนั่นแหละอันเดียวกันรดเออนี่เนาะปีงเขาก็ซีเริ่มซุกไปน้ำเนาะก็สิคอยแกมไปน้ำช่างไอหนองมากครบก็จะแทงซีขึ้นโต้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก้อยกับอลิตาบังกะรังสีลงรถมาที่ว่าเห็นรถเข้ามาอยญงกีเนี่ อ้าวที่ว่าตอนนี้ก็มาคบตาคบตาเนาะมาด้วนกับมาบ่นกอันกับมาอันบ่เออบอกเออปลาสุกกับมาเนาะปลาสุกกับมาโอ้คบแล้วคบแล้วพี่น้องสาวน้อยเอ้ยงานเจ้าเงยง่ายนั่นเองดไอคิดสนอมเลคิดสนอมเก็บไว้เนาะผมเป็นยัางผมเป็นยังงานสั่งซันปะพบป้าผมเป็นยังดอกะคบแล้วน้องมาดอวนมกัมาโอ้เดชทำงานอินดีเขาเนาะมารวมคบหน้าคบตา งานนะนวันเกิดบาคำซีแต่ว่าเป็นกันเองกันเองเนาะักซุกลาคอยฮะเอาอย่าอาบักเอาน่งบ้าวบาเอนะฮะบ้าบ่าน้องอนิตากับมาเนาะบาเปล้อยกับมาโอ้โหยาายไปซ้เดือดกลัว้ำเดือนจะห่วงออกหงอกเลยเสียหงอกไหมเสียบหยอมผมมีปักเซ่ไหมเนี่ย มาแล้วมาครบมาแล้วละมืออะไสิมือมือมาสามมือะเด้เมื่อแสบบลมาปหนแองันิตะแซบมาเออเพียงเกียวกับลาล่าอะไรละมาไอ้น้องมาครบเบิร์ดครบหนังครบตานะจะได้คค้มบูซึกมือนี้มันเกิดคนพิเศษ คาดีหวม่นั่ม่แฟดกอนความสุขดีใจน้องมูคูมาหาแมนแมนแมนใจมาเห็นกันยังอบอุ่นฮายินดีนะบริจัคร้ายแต่ว่ากับินซาเี่นาะพวกเพียงเนาะมนต์ื่นเขามันครบหนครบตาก็โอเคแล้วแล้วน่เยดี๋ยไอ้บาคำแสงบ้าน้าปาติก็น้ามาหานะไอ้ต่ บาคำแซงบานหน้านเจ้าปี๋วะฮะอันเต้าน้องไปอันจ้ปืต้นนั่นจ้ะแมนแมนต้นลังจากป่วยนะอาการป่วยแล้วแด้ตัวสามหรือสององปีป้ายมองเนาะเออ สองปีกว่าอ๋อโอ้ยโหยิ่งว่าจะตามได้ยังหายใจเจ๊กเจ๊กคือเก่านะอิสระเนาะอิสระอิสระไปย้ำได้กัไปไปแมนแมนแมนสบายสบายชิลล์ดีใจลายมานีได้มาห่วมเยังเกินนะทีมงานครบทั้งทั้งเก่าทั้งใหม่มาผ่อกันในมือนี่แหละเรวมรวมลายนีดเออเกี่ยวก็มาอยู่ดอกหัวกลมกันแล้ว ขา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 อย่าทิ้งท้าบข้อมูซึ้งท้าบข้อมูลซึ้จากข้อมันเกิดก็ไม่จะได้ตัดบอตตีตัดออกบ่ตัดบ่มตานเนาะเย็นเย็นมาสิเย็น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 เออเป็นห่วงเนี้ยครับคำหัวเป็นห่วงเด้ออ่าเป็นห่วงอย่างมา มันตั้งมานั่งใต้ครับชี้จะแน่าแเ็าใ่ตาแข็งใส่คุณไปเห็นยังแถวท่ามยช่ปะเขาจะไปซื้อเป๊ปซีเออได้รางวเงินเฮ้ยสั่นสบาเราคนห่ากันเนอยโอใช่คหมา่บอกยาใส่สายตา เอาครับถามขามูซึึกมานะแต่ก้อนเกิดมือเนี่ยไม่จะได้ขามู้สึกไอ้น้องมาครับไม่ได้ไม่ได้ยก่อนวนกินขามาเพมาเพยเพราะว่าเพร่าเรเคยจัดตั้งเถื่อนเนวะยิงข่าววะอันนี้ก็่ได้จัดนะมันกินข้าวกิน้นามป้ามูคูไอ้น้องเนาะครบหน้ารบตากัน อันนี้กบกเยอมบา่วหนานนี่นรองนอนสนิทแค่ต่คลิปนี้ก็ชจบเพียสมนีพ่น้องมิเตอร์เบิงิดตามเบคลิปหนาสิบได้เนาะตากะแซงเนาะบายนะจบแล้วนายเยอะบอบล่งมือมือเศาไปแล้อ่